เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารปุ๊บเนี่ยให้สังเกตดีๆให้หัดเรียกให้หัดฝึกรู้ให้เป็น โดยการฝึกรู้ยังไงเวลาเรา เห็นอาหารปั๊บเนี่ย นั่นแหละเพื่อ พอเห็นพอเห็นอาหารปั๊บเนี่ยเนี่ยธรรมชาตินำหน้าธรรมชาติของรูปปรากฏแล้วที่ดวงตา ปรากฏแล้วที่ดวงตาดวงตาไปเห็นปุ๊บอ่าเห็นถาดอาหารปั๊บเนี่ยตาเห็นแล้วปุ๊บก็จะรู้เลยว่านั่นคืออาหารที่ปรากฏมีอาหารกี่ชนิดก็จะเห็น ตาก็จะเห็น ผัดมั่งต้มมั่งแกงมั่งข้าวมั่งนึ่งมั่งขนมมั่งอะไรก็แล้วว่ากันไปตามที่มันเห็น อันนี้ก็เอาธรรมชาตินำหน้าก่อน อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเราเราจะใช้อายตนะทั้งหกเนี่ยเวลาทานอาหารเนี่ยใช้ฝึกรับรู้อายตนะทั้งหกเลย อ่าหนึ่งตาแล้วเห็น รูปของอาหาร อ่า ต่อมาอะไรต่ออีก จมูก จมูกใช่ไหมเวลาเรากินปุ๊บเนี่ยมันจะต้องผ่านมาโดนจมูกก่อน จมูกเนี่ย จมูกที่จะถูกกลิ่นเนี่ย เนี่ยให้ให้มันกินถูกจมูกก่อน แล้วก็รู้ไป กลิ่นถูกจมูกก่อนแล้วก็รู้ไปกลิ่นถูกจมูกก่อนแล้วรู้ไปถ้าเวลาเราตักอาหารทานเนี่ยแทนที่เมื่อก่อนเราตักปุ๊บเราใส่ปากเลยใส่ปากเลยใช่ไหมอันนี้ใส่ตักมาปุ๊บพักไว้ที่จมูกนิดหนึ่ง ให้มันดูกลิ่นที่ว่ากลิ่นเนี้ยคืออะไร เนี่ยเอาธรรมชาติของกลิ่นที่ว่ามันมาถูกจมูกปุ๊บแล้วก็เอา อ่าหายใจแล้วได้ได้กลิ่นแล้วพอได้กลิ่นปุ๊บอ่ารู้แล้วกลิ่นนี้ นี่คือเอาอาการที่มันเกิดขึ้นทางจมูก แล้วก็ฝึกรู้ไปรับรู้ไปว่าไอ้นี่กลิ่นนี่นะ มันจะเป็นกลิ่นปลาเค็มกลิ่น อะไรก็ตามกลิ่นของมันนั่นแหละมันจะมีกลิ่นทุกชนิดจะมีกลิ่นอยู่ ในนั้นให้ได้กลิ่นก่อนเข้าใจไหมเวลาตักปุ๊บอ่ะให้จมูกมันได้กลิ่นก่อน อ่าอันนี้คืออันที่สอง อันที่สามคือเอาเอาลิ้นให้มันรู้รสพอได้กลิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้แล้วไม่ต้องไปสงสัยอะไรนะให้ได้กลิ่นอะไรก็กลิ่นอันนั่นแหละบางทีเอ๊ะไม่ได้กลิ่นก็คือไม่ได้กลิ่นแหละไม่ใช่เอ๊ะไม่ได้กลิ่นทำไมฉันไม่ได้กลิ่นก็ไม่ต้องไปสงสัยมัน ก็มันได้กลิ่นแล้วว่าไม่ได้กลิ่น มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะธรรมชาตินำหน้านี่ไม่มีก็ยังมีอีกอ่ะเอออันนี้ไม่มีอ่ะก็ไม่มีก็เป็นอารมณ์หนึ่งของมันเนี่ยไม่ได้กลิ่นอะไรก็คือไม่ได้กลิ่นก็เท่านั้นแหละพอ แต่ได้กลิ่นอะไรก็คือได้กลิ่นรู้แล้วทิ้งรู้แล้วทิ้งไป นี่คือจมูกต่อมาเอา ใส่ปาก พอใส่ปากปุ๊บ อะไรทำหน้าที่ ลิ้นทำหน้าที่อ่าลิ้นทำหน้าที่อ่ะรู้รสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็มพยายามพยายามเวลาทานเนี่ยเคี้ยวให้มันหมดก่อนตักใส่ปากแล้วก็เคี้ยวรับรู้รสให้มันมันหายให้รับรู้ว่ารสมันหายไปตอนไหนอ่ะ เป็นไหม ก่อนที่จะใส่คำใหม่เนี่ยไม่ใช่ยังไม่ทันหายใส่คำใหม่ต่อคำใหม่ต่ออย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยชัดลองดูที่ว่า เรากินอาหารไปปุ๊บเนี่ยรสเราเนี่ยมันอยู่แค่ไหน ระหว่างปลายลิ้นกลางลิ้นโคนลิ้น ดูซิว่ารสชาติอันเนี้ย มันหายไปตอนไหน อืม อันนี้บางทียังไม่ทันกลืนหมดเลยใส่คำใหม่ใส่อันใหม่ใหม่มันก็เลยไม่ไม่ได้ชัดเจนไง เนี่ยเขาเรียกว่าลิ้นให้มันทำหน้าที่รู้รส แล้วเวลาลิ้นทำหน้าที่รู้รสอ่ะกายก็จะทำหน้าที่รู้ไปด้วย กายเนี่ยจะทำหน้าที่รู้สึกถึงความร้อน ของอาหารนั้นหรือความเย็นของอาหารนั้นหรือความแข็งของอาหารนั้นเนี่ยกายก็ทำหน้าที่นี้นะ กายเป็นหน้าที่รู้รู้ร้อนรู้เย็นรู้แข็ง รู้อ่อนรู้แข็งเนี่ย แล้วก็เคลื่อนไหวด้วย เวลาเรากินสังเกตดูไหมกายก็ทำหน้าที่เคลื่อนไหวด้วย จะรู้ร้อนรู้เย็นรู้แข็งแล้วก็เคลื่อนไหว นี่ก็กายนะ กายทำหน้าที่อะไรบ้างเช่นตั้งแต่นู้นจับช้อนนู่นเขาก็ทำหน้าที่แล้ว สัมผัสทางกายอ่ะเขาก็ทำหน้าที่แล้วปุ๊บเหยียบจับช้อนเนี้ยมันเย็นมันแข็งมันนิ่มอะไรเขาก็จะรู้จักกันทีแล้วก็ทำหน้าที่ตั้งแต่การเคลื่อนไหวตั้งแต่เอาเอื้อมมือไปจับนู่นตักนี่เห็นอาการเคลื่อนแล้วก็เกิดขึ้นมาก็รู้จับช้อนอาการแข็งเกิดขึ้นเราก็รู้ หรือจับอะไรก็ตามจับภายในเออมันแข็งมันเย็นมันร้อนนู่นกายทำหน้าที่กายจะทำหน้าที่รู้ร้อนรู้เย็นรู้แข็งรู้นิ่ม นี่กายนะตัวกายแล้วทำหน้าที่เคลื่อนไหว เนี่ยตัวกายทำหน้าที่อันนี้ ส่วนหูทำหน้าที่อะไร น่ะเขาจะรู้เสียงเวลาตักมีเสียงดังไหมเวลาเคี้ยวมีเสียงดังไหมเวลาช้อนไปกระทบนู่นกระทบนี่มีเสียงดังไหมเสียงดังเกิดขึ้นหูก็ทำหน้าที่รู้เสียงดูดีๆนะทั้งหมดมันเกือบหมดแล้วนะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นพร้อมกันเลยเวลาเรากินข้าวเนี่ย แล้วทำอะไรใจทำหน้าที่อะไร อ่าใจจะทำหน้าที่เวลาเรากินอยู่ทำหน้าที่รู้รับรู้ด้วยใจจะทำหน้าที่รู้อ่ะมันคิดเรื่องนู้นมันคิดเรื่องนี้ก็ทำหน้าที่รู้ด้วยมันกำลังคิด ใจอ่ะทำหน้าที่รู้ว่ามันคิดอันนู้นคิดอันนี้คิดอันนั้นพอใจกับรสชาตินี้ไม่พอใจกับรสชาตินี้ใจเขาก็จะทำหน้าที่วิจารณ์ <laughs> วิจารณ์อันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยเลยอ๋ออันนี้ไม่เอาอีกแล้วอันนี้ก็จะวิจารณ์ใจทำหน้าที่วิจารณ์ตั้งแต่ตาเห็นดูเลย ตาเห็นปุ๊บเฮ้ยอันนี้ไม่น่ากินเลยอันนี้น่ากินอันนี้อะไรโอ้สารพัดบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้จักมันคืออะไร กินได้เปล่านี่เนี่ยใจก็ทำหน้าที่ความคิดก็ทำหน้าที่วิจารณ์ หรือบางครั้งก็คิดเรื่องอื่นไปเรื่อย เวลาเรากินข้าวปุ๊บสังเกตดูบางที แต่หลักๆของมันอ่ะมันจะมีอารมณ์ที่มากระทบแบบ ว่าเป็นความคิด ที่เป็นอดีตอนาคต ชอบไม่ชอบ นี่ใจ อารมณ์ที่เกิดกับใจเขาจะเป็นอย่างนี้ นั้นเจ้าตัวใจจริงๆก็ทำหน้าที่รับรู้ทั้งหมดนั่นแหละอ่ะรับรู้เรื่องของตัวเองที่ความคิดนึกที่มากระทบในขณะนั้นด้วยแล้วรับรู้ตาก็รับรู้รูปหูก็รับรู้เสียงจมูกก็รับรู้กลิ่นลิ้นก็รับรู้รสกายก็รับรู้สัมผัส ใจก็รับรู้ความคิดนึก นั่นในกระบวนการกินข้าวเนี่ยมันจะเจริญสติได้ มันมันมีภาวะของการที่จะฝึกรู้ได้ แล้วก็หัดรู้แบบว่า สิ่งนั้นอาการธรรมชาติแต่ละชนิดน่ะลักษณะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงก็รู้ตามที่มันเป็น ร้อนเป็นร้อน หวานเป็นหวาน ขมเป็นขม เผ็ดเป็นเผ็ดเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวอย่างเงี้ยกลิ่นหอมเป็นหอมเหม็นเป็นเหม็น แล้วสารพัดเรื่อง เนี่ย ให้หัดรู้ตามที่เขาเป็นนะ แล้วเราจะง่าย เราจะภาวนาง่ายๆว่าตัวรู้สึกตัวจริงๆอ่ะ หรือตัวภาวะรับรู้จริงๆอ่ะเขาจะรับรู้แบบธรรมชาติเป็นยังไง เขาก็จะรู้อย่างนั้น เขาจะไม่เลือก เขาจะไม่เลือกว่าโอ้อันนี้ฉันไม่อยากรู้หรอกอันนี้ฉันอยากรู้อันนี้ฉันไม่เอาหรอกอันนี้ฉันเอาเขาจะไม่เลือกอะไรเลยธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยเขาเกิดแบบไหนเขาก็รับรู้แบบนั้นแหละ ฉะนั้นถ้าเราไม่ชัดเจนจริงๆปุ๊บ อาการของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมากับตัวรับรู้การเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยแต่ถ้าเราชัดเจนนะอ๋อเราจะแยกได้ชัดอ๋อนี่คือตัวรับตัวรู้นะที่กำลังรู้ลักษณะของอาการของธรรมชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดจืดนี่ก็ลิ้นทำหน้าที่ไป หอมมั่งเหม็นมั่ง กลิ่นสารพัดจมูกก็ทำหน้าที่รู้ไป ร้อนบ้างเย็นบ้างนิ่มบ้างแข็งบ้างเคลื่อนไหวบ้างไปมานี่กายก็ทำหน้าที่ไป หูก็ทำหน้าที่รับรู้เสียงที่เกิดขึ้นจากการกินข้าวบ้างเสียงคนอื่นบ้างที่มากระทบหูก็ทำหน้าที่รับรู้ไป ใจก็ทำหน้าที่รู้ไปว่าเออมันคิดบ้างนึกบ้างรู้ลักษณะมันไป นั้นฝึกไอ้ตัวนี้ให้ดีๆมันจะฝึกง่าย ให้ธรรมชาตินำหน้า อุปมาเหมือนกับ สมมติว่าใครเดินตามหลังเราอ่ะ เมื่อเราเดินไปไหนเดินไปข้างหน้านะแต่มีคนเขาเดินตามข้างหลังเราแต่เราไม่มองไม่เห็นเขาเนี่ย เวลาเขาจะทำอะไรกับเราเนี่ยเราจะรู้ตัวไหม เขาก็จะย่องย่องมาตีเราก็ได้หรือจะย่องมาทำร้ายเราเนี่ยเราจะเห็นไหม หรือกำลังทำอะไรล้อเลียนเราอยู่ข้างหลังเราจะเห็นป่ะ ทำไมไม่เห็น เขาเขาอยู่ข้างหลังเรา อยู่ข้างหลังเราเรายังไม่เห็นไง แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาไปอยู่ข้างหน้าเราล่ะ แล้วเราอยู่หลังเขาล่ะ เราจะเห็นไหม เขาจะเหลียวมาทำอะไรกับเราเราจะเห็นทันทีเลยปล่อยให้เขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราก็อยู่หลัง เราจะเห็นพฤติกรรมของคนข้างหน้าเนี่ยพฤติกรรมของคนข้างหน้ามันเป็นอะไรเราก็จะรู้จักเวลามันจะมาทำร้ายเราเราก็ทันระวังตัว รู้ตัวทัน เหมือนกันที่กำลังบอกนี่เหมือนกันให้อารมณ์ทั้งหลายก็เกิดมาก่อน แล้วเราค่อยรู้ไง เราอย่าไปนำหน้าเขาให้เขานำมาก่อน นะให้เขาคิดก่อนให้เขานึกก่อนให้เขาพอใจก่อนไม่พอใจก่อนหรือให้เขาได้เห็นก่อนได้ยินก่อนเหมือนเราเนี่ยสร้างจังหวะเนี่ยให้เขาเคลื่อนไหวก่อนแล้วรู้เคลื่อนไหวก่อนแล้วรู้เราจะเห็น ถ้ามันเย็นร้อนอ่อนทางทางกายก็ให้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับกายเนี่ยมันเกิดก่อนแล้วรู้มัน รู้มันเกิดก่อนแล้วรู้มัน เสียงเกิดก่อนแล้วค่อยรู้ รูปเกิดทางตาก่อนแล้วค่อยรู้กลิ่นเกิดก่อนแล้วค่อยรู้รสเกิดก่อนแล้วค่อยรู้มันคิดอ่ะคิดนึกได้คิดนึกเกิดก่อนอยากเกิดก่อนคิดเกิดก่อนแล้วค่อยรู้อย่างเงี้ยจังหวะนี้แหละจะเป็นจังหวะที่เรา จะทำอะไรกับมันก็ได้ จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้จะเฉยก็ได้ แต่ถ้าภาวะพวกนี้ อยู่หลังเราใจเราดำหน้าไปก่อนเนี่ยเราจะเสร็จมัน พอมันอยากเมื่อไหร่เราก็จะไม่รู้จักไงแต่เรื่องปล่อยให้อยากเกิดก่อนแล้วค่อยรู้เราก็จะเลือกได้ว่าจังหวะเนี้ยเราควรจะเอาหรือไม่เอา พยายามทำให้ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงนำเราก่อน นำอะไรไปสักเอาแค่ก้าวหนึ่งพอ อย่าให้ไปหลายก้าวนะไปหลายก้าวเสร็จไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน ให้ให้มันนำมาก่อนเขาเรียกว่าให้มันผัสสะเกิดก่อนแล้วก็รู้พอรู้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเวทนา นะมันจะเป็นเวทนา แล้วพอเวทนาปุ๊บเรารู้ปุ๊บไอ้เจ้าตัณหาอุปทานก็จะไม่เขาไม่ทัน มันเราทันที่ผัสสะซะแล้ว สติเราเกิดขึ้นรับรู้เสียได้พอรับรู้ปุ๊บไอ้เจ้าตัณหาเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็รู้อีกลักษณะของตัณหาเกิดขึ้นยังไง มันพยายามฝึกให้มันอย่างเงี้ยเวลากินข้าวก็เจริญสติทุกครั้งอ่ะลองดูซิ แล้วเวลากินนะอย่ากิน เปลี่ยนคำไปเรื่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนชนิดอาหารไปเรื่อยๆเพื่อจะรู้จักบางทีเอาอันนี้อาจจะกินข้าวกับกับชนิดนี้อีกอันหนึ่งจะกินข้าว กับกับอีกชนิดหนึ่งหรืออีกอันหนึ่ง แทนที่จะกินข้าวไปกินขนมสักคำหนึ่งดูซิมันจะรู้กลิ่นยังไงรสยังไงกลิ่นยังไงรสยังไงเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าไปเอา คำเดิมซ้ำไปซ้ำไปทุกครั้งที่เรากินเนี่ยเปลี่ยนคำเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสไปเรื่อยๆแล้วดูซิว่าใจเราปรุงแต่งยังไงบางทีบางคำมันกำลังกำลังอร่อยนะกินให้คำเดียวพอแล้วไปกินอีกคำหนึ่งตรงข้ามแล้วดูซิมันจะเป็นยังไง ให้หัดอย่างเงี้ยมันจะได้รู้จักว่าเวลาเราฝึกอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้านะสติเฉพาะหน้าการรู้ตัวเฉพาะหน้าและจะเท่าทันอารมณ์เฉพาะหน้าได้ทัน เมื่อเราเท่าทันอารมณ์เฉพาะหน้าทันปุ๊บเราจะมีจังหวะว่าเราจะทำยังไงกับมัน หรือมันจะทำอะไรกับเราเราก็จะรู้จักเท่าทันมันได้ นะไม่ใช่มันอยู่ข้างหลังแล้วดันเอาดันเอาดันเราอยู่เรื่อยๆแต่เวลามันสั่งเราเราก็จะไปเห็นมันเพียงแต่เรานั่งดูเฉยๆเดี๋ยวสังเกตไงพอจะพอเห็นอาหารปุ๊บดูเฉยๆเนี่ยดูสิจิตมันจะสั่งให้เราตักอะไร คำแรกมันจะตักสิ่งที่มันชอบก่อน แต่มานั่งดูนะอ้าวมันจะตักอะไรดิ มันจะสั่งก่อนเลยเอาไอ้นี่สิเอาไอ้นี่สิเอานี่โอ้มันจะสั่งในหัวเรามันจะสั่งเรานั่งดูแล้วมือเราไม่ทำอะไรกับมันเรานั่งดูอ่ะมันจะกินอะไรเนี่ยมันจะบอกเลยแล้วเห็นเห็นชัดเลยมันจะเลือกกินเฉพาะสิ่งที่มันชอบก่อนคำแรกไง แล้วก็แกล้งมันเราเอาที่ไปชอบดูสิ ให้ดูมันอ่ะ มันจะเป็นยังไง แต่เราส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ทันปุ๊บเราเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเนี่ยจังหวะเนี้ยเราไม่รู้จักว่าอะไรมันบงการเราอยู่ อืมตัณหามันบงการเราอยู่เราไม่รู้จักมันเนี่ยแล้วเรื่องบอกให้มันเกิดขึ้นมาก่อนแต่ได้รู้จักมันอ๋อนี่มึงมาแล้วมันจะเป็นคำมันในรูปแบบของคำสั่งตัณหาเนี่ยจะมาในรูปแบบของคำสั่งสั่งให้เอานู่นสั่งให้เอานี่แต่เดี๋ยวว่าสั่งไม่เอานู่นไม่เอานี่อยู่นั่นก็จะสั่งอยู่เรื่อยนะโอ้ตรงนี้ร้อนอย่าเอาเลยไปตรงนู้นเถอะเย็นดีอ่ะตรงนี้เดินไปเขาเจ็บตีนไปหาที่เดินใหม่เธอไม่เจ็บดอกมันจะสั่งอยู่เรื่อยแล้วดูดีๆถ้าเราไม่ย้ายที่เราจะเห็น มันก็จะสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นของเราอยู่เรื่อยๆต้องให้เห็นไม่ให้หมด มันจะทันมันได้อ่าเข้าใจนะ เดี๋ยวลองไปกินอาหารแล้วลองดูสิแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยให้มันเกิดสติไม่ต้องไม่ต้องไปเกรงเดี๋ยวฉันจะพยายามไม่ต้องไปเกรงอะไรมากพยายามจะรู้มันไม่ต้องนะทำง่ายๆเลยให้เขาเกิดมาก่อนตักใส่เลย แต่ก่อนใส่ใส่จมูกก่อนค่อยใส่ปากก็นั่นแหละฝึกไป ตาเห็นปุ๊บก็ดูดิมันจะใส่ให้เราสั่งทำอะไรก็เห็นก่อน มองปั๊บมันจะเลือกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะเอาไหนวะเอานี่อ่ะ ก็เฉยเอานี่อ่ะอันนี้มันจะสั่งมันจะยุเราอยู่เรื่อย แต่เห็นก่อน แล้วก็จับไปจับไปเข้าใจนะ อยากให้หัด เพราะทุกครั้งที่เรากินอย่างนี้ปุ๊บมันเป็นกินเพื่อเจริญสติ กินเพื่อเจริญการรู้การทำงานของอารมณ์ มันจะได้มีจิตที่รู้อารมณ์ไม่ใช่มีจิตหลงอารมณ์ เข้าใจไหมถ้ามีจิตรู้อารมณ์ได้เมื่อไหร่ถ้าจะคุณจะอยู่ได้อย่างสบายถ้ามีจิตหลงอารมณ์เมื่อไหร่คุณจะวุ่นวายไม่จบ ชีวิตก็จะวุ่นก็อยู่นั่นแหละ ให้มันหัด อย่ากลัวอารมณ์แต่ให้รู้อารมณ์ก่อน แล้วเราจะมีจังหวะในการที่จะเลือกปฏิบัติกับมันยังไง ถ้าเราไม่รู้มันนะมันจะปฏิบัติกับเราแบบไหน แบบที่เราเป็นกันอยู่นี่แหละ นะเข้าใจนะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปทานอาหารดูซิที่ให้ข้อคิดเราจะลองไปฝึกฝนกัน ทุกขณะเลยนะชีวิตเนี่ยเอาปัจจุบันเป็นหลักเฉพาะหน้าเป็นหลักครับ